ค่ะถามเรื่องลูกสาวค่ะเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ค่ะ ลูกสาวคนสวยอบเชยใช่ไหมก็เพิ่งเข้าโรงเรียนไวมากเลยคือตอนแรกก็ คือเราก็เลี้ยงเองใช่ไหมฮะเลี้ยงทุกวันทุกวันทุกวัน ตั้งแต่แบบยังตัวเล็กๆอ่ะยังอุ้มเข้าบ้านแล้วยังคล้องงแงงแงอยู่ตัดภาพมาอีกทีแบบใส่ชุดนักเรียนแล้วแบบโอ้ยแล้วก็เนาะปลื้มปิ่มอะไรเงี้ยครับผม
แต่เขาเก่งเขาเก่งคือเขาแบบเอ่อวันแรกเราก็หวั่นหวั่นเนาะแบบว่าเอ๊ะจะไปจะรู้สึกยังไงจะกลัวไหมจะแบบกระจองงอแงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้หมายถึงไปโรงเรียนวันแรกใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่ใช่แต่แบบว่าเออแบบมันไม่ใช่สิ่งที่เราคิดเนาะคือเขาแบบว่า happy มากเขาสนุกมากแล้วก็แบบ
ไม่คือเขาชอบมาก อืม
เออเดินกลับมาหันมาแบบมี bye bye หันกลับมาแบบว่า
<laughs>
bye bye อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบโอเคโล่งแล้วแต่พอหันกลับมาทางนี้ค่ะ
ใช่
<laughs> หันกลับมาทางนี้
อีพ่อ
เสียน้ำตาเดียว
เท่านั้น
อีพ่อยืนร้องไห้อยู่ข้างรั้วครับผมพี่รปภก็ตกใจว่าเอ๊ะ
ไม่ยอมกลับไม่ยอมกลับ
มันยืนร้องไห้คุณครูงงครูแบบ ยืนร้องไห้ทำไมวะหรืออะไรเงี้ย
คือตอนนั้นมันคือยังไงคะมันเป็นห่วงมัน
เป็นห่วงกังวลคือคือเราเลี้ยงเขาแบบเขาอยู่บ้านอยู่กับเราเงี้ยครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงตั้งแต่ ห้าวันอะจนถึงแบบสองขวบแปดเดือนอะไรเงี้ยครับตลอดเลยแล้วเราก็ไม่เคยห่างกับเราแบบนานเกิน ไม่เคยห่างกันเลยดีกว่าแต่ว่าไปโรงเรียนก็ต้องแบบ ตั้งแต่เช้าจนถึงว่าบ่ายบ่ายบ่ายสองอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็กังวลเอ๊ะเขาจะอยู่ยังไงเขาจะถ้าเขาแบบหิวทำยังไงถ้าเขาแบบนู่นนี่นั่นเลยอะไรเงี้ยเราก็คิดมากกังวลไปหมดแล้วก็ก็เลยแบบเป็นห่วงกังวลแต่ว่าที่ทำให้ร้องไห้เพราะว่ามันเหมือนกับเออได้เห็นเขาเติบโตอะไรเงี้ยครับ
มันเป็นความรู้สึกแบบตื้นตัน
แล้ว มันความรู้สึกปลื้มอ่ะตื้นตันอ่ะที่แบบเฮ้ยอะไรนะมัน
ปลื้ม
คือไม่น่าเชื่อว่าเราเลี้ยงคนคนหนึ่งมาจนแบบเข้าโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ เขา happy อะไรเงี้ยคุณครูก็ชมนะคุณครูบอกว่าเอ้ยเป็นเด็กแบบแข็งแกร่งจังเลยอะไรเงี้ยอืมไม่
ตอนนี้ชิน
ตอนนี้ตอนนี้เริ่ม
ร้องร้องร้องพ่อชินหรือเปล่าคะ
ชินหรือยัง
ไปถึงว่าพ่อชินที่ร้องไห้หรือยัง
ชิน
พ่อยังร้องยังร้องทำไมเหรอ
ตอนนี้ยังร้องทุกวัน
ลองดู
โอ้โห
ไปส่งก็ยังร้องน้ำตาซึมๆไหลๆปลื้มอะไรเงี้ยครับ
คิดถึงคิดถึงแต่ว่าแต่ว่าก็เหมือนพอเขาไปโรงเรียนอ่ะเขากลับมาเขาก็มาเล่าให้ฟังโอ้วันนี้ทำอะไรบ้างนู่นนี่อะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ เล่าให้ฟัง บอกว่าเพื่อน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 ร้องไห้นิดหน่อย ร้องไห้แล้วก็มาเต้นกับอบเชย
แต่เชยไม่ร้องเลย
อบเชย อบเชยไม่ร้องเลย
แล้วเราได้เล่าไหมคะว่าคุณพ่อก็ร้องนะคะ
พ่อก็ร้องนะคะ เขาบอกอะไรนะ
บอกเดี๋ยวก็เดี๋ยวพ่อก็โตแล้วลูก
daddy เดี๋ยวพ่อก็โต
อันนี้บอกน้องไหมครับว่าแบบพ่อแอบร้องไห้หน้าโรงเรียน
บอกครับบอก
รู้
เขาก็เขาก็เห็น
แล้วเขามีปฏิกิริยายังไงไหม
ไม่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 สนใจอะไรผมเลย
ไม่ เขาก็ happy ของเขา
เอา bye bye แล้วก็เดินเข้าไปวิ่งเล่นกับเพื่อน
แต่พี่แผงของแม่ แต่พี่ก้อยไม่ร้อง
อืม
ไม่แกร่ง
ไม่แต่มันเป็นความรู้สึกแบบว่าเราก็เป็นห่วงแต่ว่าก็มันจริงๆคนเป็นแม่อาจจะรู้สึก ปลื้มปริ่มอ่ะแบบมันเป็นความอบอุ่นในใจว่าโอ้นี่ลูกแบบที่เราแบบว่าเลี้ยงเขามาดูแลเขามาฟูมฟักมานะนี่วันนี้เขาแบบโห
ฟูมฟักมานะอืม
strong มากอะแบบ happy อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบโอ้ปลื้มใจว่าแบบลูกเราแบบเก่งจังอะไรเงี้ยลูกเราแบบว่าโอเคแข็งแกร่งนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ
คือจริงๆแล้วอยากอยากลองแต่ต้องปลอบคุณสามี
ใช่ใช่
<laughs>
อย่างนี้
เขาแกร่งเขาแกร่งได้แม่ครับสายแกร่งครับผม
อ่า
อันนี้อยู่รอรับ รอ คะหรือว่า
ก็เออเราก็มากลับมาที่บ้านอะไรเงี้ยครับแล้วก็ทำงานบางวันก็ไปทำงานบ้างแล้วก็ถึงเวลาก็ไปรับ
แต่ดูเวลาตลอดเวลาอ่า
อืม
แสดงว่าเราไปรับไปส่งทุกวัน
ว่าเมื่อไหร่จะเลิกเรียน
ใช่ครับเราส่งทุกวัน
ใช่ค่ะพยายามทำให้ได้เพราะว่า moment ที่ไปส่งเขากับ moment ที่ไปรับนี่โอ้โห happy มากมีความสุขมากยิ่งตอนแบบเขาเห็นเราปุ๊บวิ่งมาหาอย่างเงี้ยโอ้โหเป็นแบบ เป็น moment ที่อยากเก็บไว้มาก
ตอนนี้น้องเข้าโรงเรียนทั้งหมดกี่วันแล้ว
ๆอ๋อเพิ่งเข้าเนอะเพิ่งเข้าได้
ประมาณ เกือบอาทิตย์
เกือบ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 เดือน
เกือบเดือนไม่ถึงเดือนครับอาทิตย์อาทิตย์ก็ไม่ชินไม่ชิน
เกือบเดือนแต่ก็ยังไม่ชิน
ยังไม่ชินเท่าไหร่
ไม่ชินครับ
วันแรกที่ไปส่งนี่รอนานไหมคะกว่าจะกลับ
ยังแบบเหงา
โอ้นานเหมือนกันครับนานจนเขาจนแบบว่า รถ
มาไล่ไหมคะ
คือเขาเริ่มสงสัยเริ่มวอเริ่มวอกันแล้ว เฮ้ยแปลกๆแล้วยืนอะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยแบบอ่ะโอเคตอนแรกกะจะไป หาเซ้งเอ่อห้องแถวสักคูหาหนึ่งแถวโรงเรียนจริงๆครับจะอาจจะขายแบบขนมขายก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยแถวนั้นใช่เพราะว่าไหนๆต้องเฝ้าอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็ไปดูมาก็
รอรอ
ผลปรากฏว่าเอ๊ะ ไม่น่าจะดีเพราะว่าถ้าขายของก็จะไม่ได้ไปดูลูกไงก็เลยแบบต้องแบบนะไม่ได้ไปแต่ครูก็ก็โอเคนะครับครูก็ก็ไม่งง อาจจะแบบมีผู้ปกครองมาร้องไห้บ่อยอะไรเงี้ย ครับผมอาจจะมีร้องไห้บ่อยแล้วก็แบบ อะไรเงี้ยก็คงชินอะไรเงี้ยครับ ครับ
เคยคิดไหมคะว่าตัวเองจะมาในเวอร์ชันนี้
ในในถึงในจุดนี้ใช่ไหมไม่ไม่เคย ไม่เคย คือไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะต้องไปยืนแบบ ชะเง้อที่รั้วโรงเรียนอนุบาลแล้วมันร้องห่มร้องไห้ให้แบบคุณครูกับ ผู้ปกครองท่านอื่นเห็นมาก่อนไม่เคยคิดครับ
เหมือนเหมือนเมื่อก่อนเราอาจจะเคยเห็นข่าวแบบนี้มาบ้างบ้าง
เคย ผมก็แบบผมเอ่อไปส่งหลานไปส่งอะไรเงี้ยครับ ก็ไปเห็นคนยืนเกาะกันมันไม่มีงานทำหรือว่าอะไรเงี้ย ร้องไห้เลยโอ้ อ่อนอะไรเงี้ยเราก็แบบ ไม่สาระ วันที่แบบ ลงจากรถบ๊ายบายเท่านั้นแหละโอ้โห นี่พูดจะร้องไห้อยู่
เออ เพื่อนๆมีแซวบ้างไหมฮะแบบว่า
ก็ คิดว่าไม่แซวเพราะว่าตอนเนี้ยเพื่อนก็เริ่มเขาเรียกว่าอะไรมีมีลูกกันช่วงวัยเดียวกันอะไรเงี้
เออ
แต่เขาจะปลอบไงเขาก็จะบอกโอ้เนี่ยเคย
ยครับ แต่เขาจะปลอบ
เหมือนรู้หัวเดียวกันนี้
ผ่านกันมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยหัวอกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับผมคิดว่าคงเสียน้ำตาอีกเยอะครับผม
ก็จะถามส่งเรียนในขนาดนี้ถ้าลูกโต
จะไม่ห่วง
วันนี้
โอ้โหยิ่งยิ่งคุณพ่อสาย
โอ้ย
soft นี่โอ้โหปลื้มปิ่มทุกทุก moment ของลูก
ห่วงเริ่มห่วงเริ่มห่วงเขาเริ่ม คือเขาเริ่มแบบไปโรงเรียนแล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่าเพื่อนชื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่อ่ะเขา มีแต่เพื่อนผู้ชาย
อ้าว
ซึ่งเราก็รู้สึกว่า มันคิดถูกไหมที่ไปโรงเรียนอะไรเงี้ย
คือห่วงแล้ว
เอาละ
เริ่มห่วงห่วงเริ่มห่วงลูก
เริ่มห่วงเริ่มห่วง ใช่เริ่มห่วงแต่เนอร์เซอรี่กันเลยตอนนี้จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนแบบผมเชื่อเป็นคนแบบ ชอบไปปลอบเพื่อนนะครับคุณครูก็เล่าให้ฟังเห็นเพื่อนร้องไห้ก็ไปปลอบโอ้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 อะไรเงี้ยใช่แต่ว่าช่วงหลังจะรู้สึกจะไปกอดเพื่อนผู้ชายถี่มากเกินไปแล้วอันนี้เริ่มเริ่มต้องคุยกันแล้วเริ่มต้องคุยกันแล้ว
ไม่ไม่ก็ อย่างบางทีเราไปรับใช่ไหมคะแล้วแบบว่าเพื่อนคุณพ่อคุณแม่เขายังไม่มารับอบเชยไม่ยอมกลับอบเชยบอกว่า
อืม เราไปยืนไปนั่งปลอบ
ขอไปนั่งรอเป็นเพื่อนเพื่อนก่อน
แล้วก็ไปจับมือ
อย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ยังไม่รับ
ลูกชายที่ถ่ายใครเขาก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเราก็แบบต้องไปห้ามหน่อย
แสดงว่าอยู่ถึงโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว อะไร
ครับใช่มี
เข้าไลน์ทุกวัน
เอ่อไม่กล้าเข้าไลน์กลุ่มไม่กล้าเข้าไลน์กลุ่มเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
อ๋อ
กลัวได้เห็นภาพไหมคะ
บ่นเดี๋ยวไปบ่นเขา เดี๋ยวเห็นว่ามาตาเดี๋ยวแบบว่าเล่นกับลูกลูกชายเขาอะไรเงี้ยเนาะ
โอ้อนาคตโอเคน่าจะมีแฟนลำบาก
ครับ ผมว่าผมว่าอาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกดดันนะ <laughs> ปีนรั้วเดียวว่า ครับ
อ่ารักมา เราแต่งงานล่าสุด
เราแต่งงานครับผมสิบสองปีครับ
สิบสองปี เป็นไงบ้างคะความรักของเราทั้งคู่
โอ้โห
มันไม่เคยตกเลยอะ
เออ
ก็จริงๆอยากจะบอกว่า มันแปลกตรงที่พอเรามีลูกด้วยกันใช่ไหมครับ มันก็จะมีความที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทะเลาะกันบ่อยเพิ่มขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องการถกเถียงกันระหว่างเรื่องการเลี้ยงลูกมากกว่า ซึ่งเหมือนกับพอ เราเอาใจไปให้ลูกมากขึ้นอย่างเงี้ยก้อยก็ดูลูกมากขึ้นเราก็มากขึ้นเราก็เออระหว่างแฟนกันอาจจะมีแบบ เถียงกันบ้างทะเลาะกันบ้างอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์แต่ว่าก็พยายามจะหลังจากลูกหลับหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็จะมีกันคุยกันบ้างคุยพูดคุยกันว่าแบบเออมันต้องยังไงยังไงอะครับ
จริงๆยิ่งคุยกันมากขึ้นอ่ะมีลูกอ่ะยิ่งแบบ
อืม
เหมือน มีอะไรให้ทำมากขึ้นมีอะไรให้จอยกันมากขึ้น แล้วก็มี
มีอะไร
เปล่า
มีอะไร
ไม่ใช่หมายถึง
เอ๊ะ
เหมือนถึงว่ามีลูกแล้วจะมีอะไรกันมากขึ้น
ไม่ใช่
ไม่ใช่มีอะไรคุยกันมากขึ้น
หมายถึงหมายถึงว่าเราแบบมีมีมีความรู้สึกที่มันผูกพันกันมากขึ้น
อืม
มันก็ไม่ไม่ค่อยหายนะมันก็เป็นแบบอย่างที่บอกว่าเราก็เหมือน เหมือนเป็นคู่ชีวิตเหมือนเป็นเพื่อน
อืม
เพื่อนรักกันด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้การใช้ชีวิตการ เป็นครอบครัวมันมันเติมเต็มแล้วมันก็อบอุ่นมันเลยไม่ได้รู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนแปลง ยิ่งมันนานขนาดไหนมันก็ยิ่งแบบมันยิ่งแน่นขึ้นอ่ะมันยิ่งอบอุ่นขึ้น
อืม ครับ
ก็รู้สึกในเวลาที่มีคนเขาพูดว่าโลกไม่ควรมีคนเดียวในโลก อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห คอยบอกคนนี้ก็พอแล้ว
โอ้
เดี๋ยวต้องไปยืนร้องไห้กันเป็นฝูงอยู่หน้าโรงเรียน
ไม่เรารู้สึกภูมิใจไหมคะว่าเออแบบใช้แบบสามีเราหรืออะไรเงี้ยก็เป็นแบบ
ที่ต้องการ
สาวๆที่ต้องการ
ที่ต้องการทำอะไรนะคุณ
อืม
ช่วงนี้ไม่ค่อยอะไรแล้วครับ
อะไร
แก่แล้วไม่ค่อยไม่ค่อยหึงไม่ค่อยอะไรแล้ว
เหมือนน้อยใจ ไม่หรอกคืออย่างที่บอกอะพอเรามีเรื่องลูกเราก็จะแบบว่า
อืม
เหมือนไปให้ความสำคัญกับลูกอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็
อืม
คือด้วยความที่อย่างที่บอกว่าพี่โย่งอะเป็นเป็นแบบสายซอฟที่แบบว่าอบอุ่นอะบางทีเราก็ไม่รู้แบบเราเราอยู่ด้วยกันจนแบบมันเป็นความอบอุ่นที่เคยคุ้นเคยคุ้นเคยจนแบบเราก็ไม่รู้ว่าเอ่อคือเอาจริงๆนึกไม่ออกว่าถ้าไม่มีกันอะจะรู้สึกแบบไหน
อืม
มันก็เลยไม่ เรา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 มองว่ามันเป็นเรื่องแบบที่มันมันมันเหมือนอยู่อ่ะเหมือนซึมซาบอยู่ในในตัวเราแล้วเราก็เลยไม่มองไม่ออกว่าเอ๊ะสมมุติว่า ถ้ามันถ้ามันไม่ได้มีพี่โย่งหรือพี่โย่งไม่ได้เป็นแบบนี้เราจะอยู่กันยังไงอ่ะมันมัน มันเป็นยังไงอ่ะ
เอา เอาลืมไปให้หมดห้าสี่สามสอง
<laughs> ไม่ใช่เหมือนมันแบบมันเหมือนเรา
หมายคือหมายถึงเขาก็ อาจจะชินที่ผมเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็คือเป็นคนที่แบบมีอะไรก็จะแสดงออก
อืม
เอ่อถึงวันครบรอบก็จะให้ความสำคัญมากหน่อยอะไรเงี้ยก็จะแบบ
แต่พี่โย่งจะไม่ได้ดูแลให้พี่แต่ว่าพี่โย่งจะดูแลทุกคนรอบตัว เราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกแบบเออเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ก็ไม่ได้รู้สึกพิเศษมากแต่ว่ามันเป็นความพิเศษที่มันมีมาตลอดอยู่แล้ว
นี่ก็ถูกรางวัล
อันนี้คือดูรู้สึกเหมือนดูคมๆหน่อยๆนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ได้ขิงแต่ว่าแบบมันมีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่แล้วอะค่ะก็แบบมัน บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูกแต่ประมาณประมาณนี้ว่าแบบว่าเออ
ครับ ก็พยายาม เหมือนทำอะไรให้สม่ำเสมออะไรเงี้ยครับคุณก้อยก็เลยรู้สึกว่าไอ้ที่ทำให้เขาอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องพิเศษเพราะว่าปกติก็ พยายามทำให้เยอะขึ้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีโอกาสได้คุยกันบ่อยไหมครับกับการแบบบอกหวานบอกรักหรือว่าพูดเนี่ยความในใจอะไรแบบนี้
ใช่ไหม อะไรนะฮะ
พี่โย่งจะบอกทุกวัน
บอกแล้วทุกวัน
บอกวันละหลายๆรอบจริงๆ
บอกแล้วทุกวัน ครับ
อุ้ย
จริง
ช่วงนี้พยายามจะแบบ
วันนี้บอกหรือยังครับ
บอกแล้วบอกแล้วบอกนี้เดี๋ยว
บอกบอกบอกตอนนี้เลย
รักนะจุ๊บจุ๊บ kiss kiss พยายามจะแบบแสดงความรักระหว่างคุณพ่อคุณแม่ให้กับให้กับให้กับอบเชยเห็น นะครับ
ใช่ใช่
ใช่
พอแสดงออกอย่างเงี้ยคือบางทีแบบโยงแกล้งแกล้งหอมหอมแก้ม
เขาก็จะเขิน เชยอบเชยดูนี่อบเชยนี่นี่ดูแล้วก็จุ๊บให้ดูอะไรเงี้ยอบเชยก็จะเขินิ
เขาก็จะเข นโอเชก็จะเขินแบบ
เขินอะไรเงี้ย
เดี๋ยวพ่อดังไปทุกเพื่อนที่โรงเรียน
ตลกมาก เออ
เอา
นั่นน่ะสิเออไม่ควรนะไม่ควร
ไม่ได้ ไม่ได้
ลืมลืมคิดแง่นี้ไปลืมคิดไป
ลืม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 เปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนไม่เอาไม่เอาไม่เอา แกล้งตีกัน ก็คือเหมือนแบบเอ่ออบเชยเขาก็จะแบบ คือคืออยู่ด้วยกันนะครับมันก็จะมีแบบ กระทบกระทั่งกันบ้างพูดเสียงดังทะเลาะกันบ้างอะไรเงี้ยเราก็วิธีแก้ก็คือทะเลาะกันปุ๊บดีกันให้เด็กเลยอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับ
การการบอกรักกันทุกวันจริงๆมันเป็นเรื่องของความรู้สึกยังไงบ้างกับความสัมพันธ์
เออจริงๆเหมือนเหมือน
ทำให้มันไม่ห่างทำให้มันไม่ห่างเนาะมันมันยังเป็นความรู้สึกที่มันสนิทอบอุ่นอยู่แล้วก็แน่นแฟ้นอ่ะ
มันใช่ อืม อืม ครับ
คือก็เชื่อว่าหลายๆคนอ่ะพอมันมีช่องว่างอ่ะแล้วมันไม่ไม่ทำให้ช่องว่างนี้หายไปอ่ะ มันจะค่อยๆห่างค่อยๆห่าง
มันมันอาจจะดูเป็นเรื่องที่
มันอาจจะดูเรื่อง
ง่ายเนาะแต่ว่าแต่ว่า
ใช่
ง่าย
แต่ว่าแต่ว่าคนไม่
ใช่
simple
ค่อยทำ
ใช่
ใช่ใช่เอาจริงๆค่ะมันเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแหละการบอกรักกันการให้
อืม
แสดงความรักต่อกันเนาะมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันมันเยียวยาจิตใจได้เนาะสำหรับคู่รักหรือว่าครอบครัว
ครับ
คือมันก็ทำให้ความรู้สึกมัน มันยัง ยังไม่รู้สึกว่าห่างกันหรือว่าไม่รู้สึกว่าขาดกันและกัน
อืม
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็มันก็จำเป็นนะเนาะ
อืม ครับ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้ไหม
<laughs>